สวรรค์ปากเซ่พี่น้อง เมื่อป้ากันแล้ว คำซีก็บ่ได้มาเนาะคำซีบ่ทันได้ซักยา
อย่าไปนอนเห็ดกันอยู่บ่อนกูได้
สิเอาไผสิมีไผ
เออ
ยามเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่บ่อนมึงอย่านอนนอนบ่อนกู
ที่อยู่น้ำเฮา ไอ้พอยิ้มยิ้มพอพอ
เป็นถ่ายหูยาถ่ายเลย เห็นกูไม่ได้หุ่มสื่อ
เป็นถ่ายวิดีโอว่านะแม่เห็ดยังอยู่พ่อวะสิ
เห็นยังอยู่ เอ็นจังได้บ่แม่บ่เห็นเอา pherng ดนเลย
ขึ้นหอด
เออกินห่ออ่อนบ่ โดย ไปใส่
สบายดี pherng akoy กราบสบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เรากำลังสิเดินทางเมื่อสวรรณเขตเออ เราจะเดินทางกลับบ้านไปอยู่ไปดำรงชีวิตอยู่บ้านประมาณสองเดือนนะทุกคนเนาะ เดือนเดียวบอกซื่อๆเฮ้ยทุกคน
คือสิไปอยู่ดุนนี่แท้ ดีพี่น้อง
เฮา ว่าง่ายว่าซักจอห์นสันมาอะไรเป็นไข่สี่ห้ามือ ซักตะบิดเขาสิหยุดเลยบอกเขาออกข่าวอ่ะมันอันตรายผมมันเกิดจาก วัยรุ่นปักเซแหละเอ้ยว่าบ่เป็นนะบ่เอาดอก นี่แหละเราสิเดินทางกลับเราเก็บเครื่องใส่กระเป๋า นี้แล้วก็นี้ โอ้เต็มเลยเนี่ยนะคือสิใหญ่เหือนนี่ก็ยามัน นี่แหละทุกคนสีลาคำแซงพร้อมนี่เราได้เสียว
สิไปส่งเสียวเนาะสิไปส่งคิวรถคิวรถได้
ขี่รถพุ่นแหละรถตู้พุ่นแหละ กูบ่ได้ขี่รถเมล์
มีใช่คิวรถตู้รับแปดผู้ผู้
บ่อยพุ่น อยู่จิตประสงค์เออแคมคอง นี่แหละโอ้ย
แน่เลยทีมคำแซงอีกแล้วอยู่
แต่มันยังทีมคอยเดือนหนึ่ง กับคำชีเมื่อป้ากันเลยกูจะเมื่อป้าสู้บ่นี่ฮะ ใครอยากเมื่อก็เมื่อน้ำลังเด้อ
บอกว่าสิซักยาก่อนมื้ออื่นสิซักยา
เออเมื่อน้ำลัง ไป
มื้อซักยาเพื่อเพื่อนผู้ใดก็หัว
โอ้ย
ทิศพุ่นละกู
มึงระวังโลดมึงฮะ มึงต้องอันพักผ่อนในเพียงพ่อเขาบอกเข้าใจบ่ปะ นี่เลยตะโกนเลย
กินข้าวกินข้าวก่อนอะไรจังลงไปเลย
ป้าเกิดกูได้ใส่ใส่ได้แน่ กินข้าวก่อนนะป้าป้า เขาจะพากินข้าวก่อนนะทุกคนเนาะเขาจะถ่ายบรรยากาศทางเมื่อ เขาก็บ่ได้เมื่อยามบ้านแต่แต่โดน
กินข้าวแล้วก็มื้อเลย
เออถือไปเลย
ไป เดี๋ยวสิเมื่อปะแล้วพี่น้อง อืมมาหอดคิวรถแล้วเนาะ
เซ็ง ก็ ว่า กินยังวะ
รถสิออกแล้วเนาะว่าสิพาเพิ่นไปกินข้าวก็บ่ได้ไปรถสิออกแล้วก็เลย
ใช่ว่าสิเลี้ยงกวนเนี่ย
เลี้ยงยังโหสิเลี้ยงสิเลี้ยงขลาดด้วยนะผู้สาว
โอ้อะไรกูไปนะผู้สาวกูได้ไป
เอาว่ามาเด้อมาเด้ออ้ายเพิ่นสิเลี้ยง ขลาดด้วยนะผู้สาวบ่ได้กินซ้ำ
ว่าไปนะมึงตัวกูน่าแสน
มาจนสอดแจ้ง นี่แหละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาฮอดอันคิวรถเนาะ ว่าสิพาไปกินข้าว
กูเมื่อรายเดือนใด กูเมื่อรายเดือนใดฉัน
เออก็มึงบอกพี่น้องหมู่กูมึงก็อยู่เลยซะ รถพัดสิออกเนาะก็เลยกินข้าวบ่ทันเนาะมันก็ซื้อแต่น้ำมึงกินกินนำทาง บ่ได้กินข้าวนี่แหละสิได้ออกเลย ยังเอ้า
คำแซงคุยชิเมื่อเลยได้
มือก็มือ สิฮอดไสวะสิเมื่อดนปานใดวะ <laughs> บ่เกินสามสี่ทิศสามทิศก็มา
กูเมื่อหาประมาณสองเดือน
ป้า
ประมาณเดือนสิบกูมาอันนี้เดือนยังเนี่ย
ไอ้เดือนแปดบ่
มึงเตรียมให้โลดมึงใช่บ่
กูใช้ยังกูก็เมื่อกันละ
ตอนนี้เขามาหอดคิวรถอะไรเนาะคิวคิวรถยังไงจิตประสงค์บอกเขาเอิ้นบอก เฮ้ คิวรถโดยสารปากเซเวียงจันทน์
อืม
เขาสิมาสวรรณเขตประมาณสองเดือนแล้วเขาสิกลับมา คำแซงอัน คำแซงคิดคิดหอดคำซีบอกคำแซง
<laughs> จังได๋คำสิสิบ่มาคือว่ามันบ่ทันได้ซักยามันมาบ่ได้ดอก
ถ้ามึงเมื่อไปแล้วกูสิให้มึงอะไปฝากรถให้กูเด้อถ้ามึงเมื่อบานมึง อยู่รักเจ็ดกูสิบอกเขาเอง เด้อ
สบายดีนะคอย
สบายดี
โดย
สิเมื่อสวรรค์
ไม่สวัสดีนะ
บัดกูเมื่อให้กูไปพากรถไว้
เออ
นำไอลีมึงเออ
ทุกคน ตอนนี้เขากำลังสิเมื่อเนาะรถเขากำลังสิออกเขาขี่รถนี่แหละเบิ่งป่ายเชียวเผื่อเขาเอากูไปขายเดี๋ยวเขาสินำ
<laughs> สวรรค์ปากเซ่พี่น้อง เมื่อปากันแล้ว คำซีก็บ่ได้มาดอกคำซีบ่ทันได้ซักยา
อย่าไปนอนเห็ดกันอยู่บ่อนกูได้
สิเอาไผสิมีไผ
เออ
ยามเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่บ่อนมึงอย่านอนนอนบ่อนกู
มึงอย่าเอาเผื่อเอาไปเห็ดอยู่บ่อนกูได้บ่อนกูบักหนุ่มๆหนึ่งเออ
กูสิซื้อจักสองสามพื้นไปสอนกัน
บ่ได้ มึงจะไปเห็ดแบบเก่าได้แบบคำซีได้เห็ดน้ำหย่อยแฉะๆคำซีหรือมึง
บ้ากูยัง
มึงตอนน่ะ
กูบ่ได้เฮ็ดมันน่ะ บักซี่เลย
มึงเตรียมโล เจอกันสวรรณเขต ตอน โหดใช่อะไรกับจักมันเมืองคงเนาะ เอาไปชักยาไปให้กระเจ้าเบิง ด่านกวด คนเข้าเมืองออกเมือง หอนเมืองคงเลย บ่แม่นด่านตัวนี้บ่อยู่สวรรค์บ่บ่
สวรรค์พุ่น
เออ
สวรรค์นี่ลงหมดบัตรประจำโตวพร้อม
เออ
ตอนหันน่ะลงย่างเอาผมไม่ได้ว่าประจำโตว
เออ
จะไปถ่ายฝากว่างั้น
ต้องยางยางข้ามด่านแมันบ่
เออ
เออ
ไอ้เขาไล่ป้องเอาเฮ็ดคืนอันนั้นดิแล่นลงไอ้หน้า ไอ้ไงคือว่าคนติดนี่
เห็นคือคนติดโควิดนี่บ่
เออติดแรกเลย
ยางข้ามด่านนะบ่มีบัตรประจำตัว
เอามันคอยแล่นมามันจับได้ก็ห้อยปวดเยี่ยวแห้งมันจะไอ้ปวดขี้พ่อ
<laughs>
สวัสดีเว้า
ตอนนี้ฮอดปักเซ่เนาะเรื่องว่ามาอุดหนุนเสียมน
สวรรค์สวรรค์
<laughs> สวรรค์สวรรค์
มหาสวรรค์
เออหาดนี่ตั้งอยู่ใช่นี่หาดพุดคายกาแฟเนาะมีวันฟอกวันเพนะบ่ตัว รถนี่รุ่นได้นี่หารุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิก
โอ้รถนี่ก็โหดหายเลยเนี่ย
โอ้โห ระดับใส่
มียังเนี่ยนี่กาแฟยังเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นหมอต้มในตำนานได้เลย
หมอต้มในตำนานนะทุกคน
แม่น นี่
เขาได้เมียนะเห็ดอันนี้แหละเห็ดในไซตะบิดเนี่ย
โดย โอ้เขาขีดแล้วก็ไฟเห็นเลย
นี่ทุกคน
อ่ะ เอาเริ่มต้นบ่
เอาเริ่มต้น ห่านต่างอยู่ใช่ในโรงเรียนข้างโรงเรียนนั่งนี่
โรงเรียนเลขสาม
ข้างโรงเรียนเลขสามอยู่สวรรณเขตอยู่แคมป์คลองพี่นะ จากเลขสามจากเลขสี่เขาก็บอกจากเนาะ
หมุนเลยแล้วแหละนี่
อ่ะเบิ้ง
เอา ต้มข้างกันไปพี่น้องข้างกันไปนี่
เออ
หาเวลา
จากหน้าที่เนี่ย
ประมาณสองชั่วโมงเลย
โอ้
<laughs>
บ่เมื่อดอกเดียว
บ่เมื่อดอกทากินกาแฟ เออนี่แหละ หากนมาหอดวางหอดว่านนี่เนาะแต่ว่า แวะนอนสวรรค์ก่อนคืนหนึ่ง
มีอันแบล็กน้ำผึ้งน้ำมิกแบล็กน้ำผึ้งแล้วบอกว่าน้ำ
ผสมกันบ่
น้ำผึ้งน้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ประมาณน้ำตาลน้ำผึ้งแท้แล้ววะนะ
น้ำตาล น้ำตาลมันแพงบ่
เออแล้วว่าน้ำผึ้งแท้แล้วว่าแต่ว่าน้ำตาลร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำตาลมันแพงช่วงนี้ลดให้บ่ได้
อ้าว
น้ำผึ้งแท้
น้ำผึ้งแทบหวานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ว่า
ลดให้แน่ได้บ่ มันบ่ได้ได้ช่วงนี้น้ำตาลมันก็แพงอ้าว
ไม่เห็นแล้ว สบายดีเนาะสบายดี
เนี่ยทุกคน เส้นทางเลขสี่ทั้งนี้ อ่าโรงเรียนเลขสี่อยู่นี่เลขสาม
เลขสามเลขสามเรียนเลขสาม
อยู่สอนเขตอาหารแถวนี้แหละกับบ่จักคือกันเฮาก็มาหมู่อ่ะเนาะมาตูเข้ามา ข้างห้องการนะ
ของการ อ่ากสิกรรมแขนงการป่าไม้บ่
แล้วแล้วบัดนี้
แล้วเนี่ย
ซิมเบิ่ง อะไรจะไปซิมห้องได้บ่
<laughs> กลมกล่อม
อืม
เป็นไงเป็นไง
แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่บ่ นัวนัว
นัวหน่อยนึงอันนี้ฮะ
นัวเลย เป็นเป็นนัวบนเครื่องถุง แตกแน่ แตกวะ แล้ว ระวังเด้มันแตก
อือหือ
นี่จ้ะ
แซ่บไปเลยนี่ จ้างหน่อยนึงถึงน้ำก่อน
<laughs>
เออมันแซ่บไปแล้วเนาะ เคยเห็ดมาก่อนเนาะบ่แซ่บจากได้ อยู่ไส
ฮะ
อยู่ไสตอนน่ะ
อยู่ในใจเสมอ
เออ
ตะกี้เหรอ
เออ
โอ้เห็นเวียกอยู่บน
สวรรค์
อยู่บริษัทโคลาเออบ่แม่นนะ
เอ้ย
ไปหยอกไปหยอกเนาะ
อยู่ไส
ตะกี้เขาอยู่สวรรค์คาเฟ่
เออ หลังจากที่เอาผู้สาวขึ้นไปกุ้มเขาไล่ออกอยู่ในหัน
เขาไล่ออกแม่น <laughs> ไปหยอกโควิดโควิดเนาะเหตุนี้งานปิดเขาก็เลยมาเฮ็ดเวียกวันนี้นะ
โควิด เออ
เพราะว่าช่วงโควิดตกเวียกตกงานนะนะ
เออ
เขาบอกมีเวียกเบิ่งซาเขียวนะ
ใช่ชาเขียว
ซาเขียวนี่นะหอมนะ
คนบอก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 
ซาเขียวฮ้อนๆเนี่ยยั่วๆนะ ปิดปุ๊บโทรไปหาผู้สาว เด้ผมมาซื้อ <laughs> โอ้ไปซื้อม่วงไปซื้อกาแฟ
เกม นี่แหละทุกคน แซ่บไปดีเนี่ย สมมันออกมาเห็ดอยู่เนาะ คักคักคัก
โอ้คักบ่เฮ้ย
เออหวานมันกรอบๆ ตอนนี้กำลังสิไปคิวเมื่อเฮือนแล้วบัดนี้ กลับเฮือนกลับบ้านนามังมี กลับไปพักผ่อนก่อน อยู่แคมป์คลองอันนี้เป็นกงกันข้ามกับ มุกดาหาร ฝากนะเป็นไทยทางนี้เป็นลาวเนาะ ทุกคนตอนนี้เฮาฮอดเฮือนแล้วเนาะสบายดีเบิ่งเด้นบดีดี
สบายดี
ซันเดย์ แล้วก็
สบายดี
ฝ่าไซลาดชอคน <laughs> อยู่มาทาหับบ่นี่ฮะ
ทาหับ
ทาหับอยากได้เงินเพิ่นว่า ทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดเฮือนแล้วเรียบร้อยเนาะ
อีเงิน
ได้เงินได้เงิน สองพัน
ได้เงินสองพันกีบ
ดีใจเพิ่นจะได้เบิ่งคือพอยังพอโตแล้วยังบ่ได้บ่ได้ยังบ่ได้มายังกักโตอยู่ทุกคนตอนนี้ฮอดเฮือนแล้วเรียบร้อยเนาะ
อ่า
โอ้อยู่เฮือนก็เงียบเงาสมกิลิกก๊อก จักเฮ็ดยังอยู่บ่นี่ฮะ จักได้ขึ้นฮอดหน้าบ่เด้
คิดหอนแห้ง
ขึ้นขึ้นฮอดบ่จังให้มา
คิดหอนแห้ง
ขึ้นฮอดแห้งเบิ่งแต่ไม้เมสวนแล้วก็เบิ่ง ไม้มิกนิก
เบิ้ง
แล้วก็ไผแน่
เบิ้งเขาเบิ้งหาอันหอยในสวน
ไผ แล้วก็ไผอีก
กะ อันนั้น เบิ้ง
แจ็คแป๊บโพเด้จะเบิ่งบ่ เบิ่งบ่คักบ่
ค่ะ
นี่แหละทุกคน
แล้วก็เบิ้งไม้เมเนต
เอาใช้เบิ่งบรรยากาศเด้อเพื่อนน้องพ่อแม่ก็อยู่อยู่ในนี้แหละ จักพวกเราอยู่ใช่บ่นะ
อยู่นอก
เออนี่แหละทุกคน หาเฮ็ดหยังอ่ะ เฮาสิถ่ายบรรยากาศน้องเพื่อนให้เบิ่งนะทุกคนโอ้บ่ได้ลงคลิปดนแล้วคอยก็บ่สบายซักยาจอนซันว่าซั่น
ฉันอยากชมบี
เออซอมบี้
ของผู้
ไปไปกับภาษาไป จับแน่นๆจับอย่าให้มันหลุดเพมนี่เห็นหน้านี่เออนี่นี่เออจึงเลยสิเออนี่เฮือนเลยสิว่าเบิ่ง
นี่นั่นเฮือนนี่คือเฮือนของเอาผึงเอง
เอาเบิ่งถ่ายมาทางนี้นะแม่ถ่ายเอาภาษาน้ำแล้ว ถ่าย
อันอันนี้เป็นเป็น อันอันนี้อันนี้เป็นห้องของเอาเพิงอัน
อ่ารีวิวแล้วแล้วแต่ด้นแล้วไปหาหาพ่อหาแม่ไปไปไปถ่าย
เฮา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 สิพาไปหาพ่อหาแม่เนาะ
หาพ่อ
พ่อพ่อแม่ที่อยู่น้ำเฮา อันนี้พ่อเงียบเงียบพ่อพ่อ
สุเป็ดมาถ่ายหูอย่าถ่ายเลย กูไม่ได้หูสื่อ
เป็นถ่ายวิดีโอว่านะแม่เห็นยังอยู่พ่อวะสิ
เห็นยังอยู่ เขียนเละ
เออเป็นมือกล่องสอบเลยสอบเลย
เขียนเขียนเละ
สัมผัสเบิ้งเป็นจะได้บ่เห็นเห็นบ่เห็นอันเอาเบิ้งรุ่นเลยเปล่าดู
บนเอาพงดุนเลย
เป็นจังได้วะสิ
เป็นจังได้อ่ะ เขียนเละอยู่ตลอดเลย
ใช้มายาไปไปเฮาสิพาไปเบิ่งมายาสิเอา เฮาสิพาไปเบิ่งมายาไปไปถ่ายดี
ไปไปไปจะถ่ายแล้วเอาไปใส่มึงถ่ายแล้ว นำ
ๆสัมผัสสัมผัส
ไปสัมผัสมายาเนาะ ผู้ผู้
จะได้กระเป๋าได้ไหมนี่มาพี่ทุกคนเลยสิชอบชอบชอบไว้ เว้าได้ไหมไป
ดำโมดาวโมโล
ไปผู้ย่างผู้ไปสัมผัสดาวผู้เด็กตกอะ
เฮ้ย
ไปได้ไหมน่ะย่างของหนองคู่
เอาไปยางไปใช้
มาพี่เอาสิพาเราบาทเลยสิไป
โอ้ย
ถ่ายเอาห้ำเลยไปไปพาไปทางนานี่
จับ
เออไปโลนะอย่าเคินก็อย่า
เอาจะไปบ่
เออจะไปน้ำ
ไปไปไป
พารอ
บอกไปว่าเริ่มเลยบอกกับใคร
บอก
ไปไปไป
พอเอ้ย
ไปลินบาน ไปชมวิวเรานะ
สบายแม่บ้างนะ จะได้บ่เห็นลูก
เป็นจังได้บ่แม่บ่เห็นเอาเพิงดนเลย
ขึ้นหอด
เออกินห่ออ่อนบ่
โดย
ไปใช่ดิ ดิน นี่คือเผื่ออร่อยมาก
ไปได้ไหมพาใช่อีเตลเด้
เต้วเต้ว
ป้าจะเป็นป้าตายขีด
โอ้ย
ละพัน
เมื่อย
ลำพันลูกสาวเขากำลังลิน
อันน่าจะเบิ้งอันน่ามัน
โอ้ยจะต้องบ่เว้ายัง
ห้องดินกับไอเต้ว
นี่มันมันกับปิ้นหัวแหละ
ลินกับมาแต้วเนาะ ตอนนี้เฮากับลินกับมาแต้วแล้วว่าเอาหมูเฮาเองเนาะ
นี่เอามาห่อเดือนแล้วเนาะจะเด้ ไปสะบัดลูกตาไป เป็นจะได้เจ้าอยู่สุรินทร์ด้วยเสีย เฮาบ่เห็นบ่เห็นด้นเนาะทุกคน
ไม่เห็นดุนนะ
บ่เห็นด้นเป็นจังไดมีแห้งอยู่ดีมีแห้งบ่จันเด้
มันมีแหงนะ
เออเมื่อยแล้วเนาะ
มันก็ได้มีแหง
และภาษาสัมผัสแม่เบิ่งเป็นจังได
เป็นจังได้แม่ที่บ่ได้เห็นเอาเพิงดนนานเลย
มีความขึ้นหอ
<laughs> แล้วก็มี
ขึ้นหอดลูก
เออมีความคิดนอนลูกว่าไปต่อไปเด้
มีความหอลูก ว้าเป็นเป็นเป็นจังได้เรามาเลยวันนี้
มีความ เรามาแล้วดีใจภาคภูมิใจที่ให้ลูก
อ๋อ
อยู่ดีมีแห้ง
<laughs> ภาษาขึ้นนักข่าวอีกได้ซันเดย์ต่อสัมผัสแม่ต่อเด้ จะสิเว้าหยังบัดเนี่ย
สะพานนะเด้แล้ววันนี้
น่ะแล่นโลได้ถาวพี่บ่าเนี่ยทุกคนหอดเฮือนเลยเด้อ เพื่อเห็นเนาะกี้นี่ซันเดย์สัมผัสพอเป็นจังไดอีกได้ นี่แหละ
อืม
กินเต่า
อ่าอยู่ในฮะเนาะไปอยู่ไทยคิดว่าตายแล้วสี่สิบปีฮากะมา <laughs> จักปีแล้วเดี๋ยวนี้อายุ หอดแล้วบ่ห้าสิบ
สี่สิบสอง
สี่สิบสองหนึ่ง บ่แม่นสี่สิบห้า
โอ้ย
แม่อยากกินนมอ่ะ
เอาแล้ว
ฉันเด็กก็อยากกินนมเลยเด้อ
นี่แหละ
อืมบอกต่อวันนี้
อยู่สองสามคนสุเพิ่น
ยังได้ละวันนี้ เออเย่เย่เย่
คลิปให้แน่เด้
ไปนะแม่
เน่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 
เอาปิดคลิปดีๆเว้าดีๆนี่แหละทุกคนมา
เน่ บ้าน
เอาปิดคลิปนะ
มาฮอนคันนี้แล้วก็จบคลิปฝากกดไลค์อีกกดแชร์กด
เออ
subscribe ให้แน่ให้สอง
ให้หอนหนึ่งล้านซับไว้ไว้สิ
ให้หอหนึ่งล้าน sub ไวๆ
เออ
อย่าลืมกดไลค์
ไปอันนี้ไปอันนี้
อันเดือน
อะเดือน อะไรทุกคนนี่แหละอยู่สองคนเอาแล้วอยากกินนมอีแหละ
ไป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 
เนี่ยทุกคนบ๊ายบายหอนเทือนเลยเด้อสิถ่ายคลิปดีๆให้เบิ่ง ถ่ายขาวๆอันนี้